งั้นกูให้3 วิ
อยู่แล้วพี่
แล้วอย่างที่พูดเสร็จแล้ว
อะไรน้อยเกิน5ดิ5
ไอ้เหี้ยมึงก็กดแค่เลขทันดิไอ้เหี้ย5 วิอ่ะ
ก็ไหวเกินพี่
บวกลบคูณหารนะจี ไอ้ตัว
ตั้มไม่รู้อ่ะพี่
ขอแบบรวดเร็วมีเวลาแค่
เฮ้ยบอลอยู่เหรอไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่หายหน้าหายตาเลยนะไอ้เหี้ย
ไปพาวรถแล้ว
ผมมาแต่5 โมงเย็นอะวันนี้เมื่อวานผม
วันนี้ไอ้บอลมานี่มายืนข้างหน้าเลย วันนี้กูจะให้มึงคุม JK
โอ้ลุง
เต็มระบบ
พาบุกตี
อย่าเลยเดี๋ยวมันเต็มระบบ
กันลบได้เวลาง่ายดี
เต็มระบบเลือเต็มระบบ
คืออะไรบอลเลื้อนเต็มระบบหรือเปล่า
เอาดิ
นั่นแหละลง พี่แจ็คดีกว่ามั้งลง
แจ็คไปไอ้แจ็คเปิดR50ไปกูดิกูจะไปแต่ง
50เขาแรงแล้วลง
กูจะเปลี่ยนสี กูได้สีใหม่ในใจ
เดี๋ยวตีให้เวลาคิด4 วิไม่ใช่ให้เลขมา8ตัวอย่างนี้ก็ไม่ไหวนะ
ไม่ได้เลขแบบตรง
ทำไมมันเบาๆอย่างนั้น ไม่ต่างนะไม่รู้ดิเลี้ยวก็ยาก พูดดิดูเลี้ยวดิ รถไอ้ชักยังดีกว่าเยอะเลยอ่ะ ผมว่านะ ผมชอบรถไอ้ชักมากกว่า แล้วแต่คนชอบอ่ะแต่ผมชอบรถไอ้ชักมากกว่า
2 เดือนแล้วครับ
ไม่ได้อวยกูชอบรถมันมากกว่าไอสัตว์ร้องกูอวยอีก กูชอบรถมันมากกว่ารถมันขับดีกว่า
ดีครับตาแก่
โอ้โหรถแม่ง
7 เดือนชิวๆครับ
เป็นสีเหี้ยอะไรก็ไม่รู้
สวัสดีครับ ต่อแล้วครับไม่ต้องบนแล้วนะครับรีเบิร์ทีวีจักรีเบิร์ทีวีเลิฟ
3 เดือนแล้วครับ2 เดือนแรกซับฟรี
แป๊บนึงใจเย็นทุกคน ผมอาจจะผิดพลาดทางเทคนิคไปเฉย
เอาตอนทีครับเสี่ย
ผิดพลาดทางเทคนิคอะฮะนี่จะแต่งใหม่
อายุเยอะแล้วดูสีผิดนิดนึง 5,555
ซ่อมเราซ่อมรถเอ้ยโทษทีครับเสี่ย เอ้ยรถตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันแต่งรถไม่ใช่เหรอ
4,000ว่ะ
เอ้ยมันแต่งรถไม่ใช่เหรอ
เออว่ะ
ไม่ซ่อมรถข้างๆนี่ปะ ข้างๆ
เนี่ยคือ R50 เว้ย หรูหราหมาเห่าอ่ะ วิแรงนะเนี่ย โอ้ยเหี้ยเหินกระจายเลยไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยถ้ามันเหินจะเป็นไงวะเนี่ย เหี้ยดีกว่า 34กูอีกไอ้สัตว์ เหี้ยดีกว่า 34ผมอีกอ่ะ โอ้ยสัตว์ เหี้ยดูดีอย่างดี เหี้ย โอ้โหเหี้ยเบรกอย่างหนึบอะบนเขาอะ เบรกหนึบจัด เชี่ยดีจัด โอ้โหเชี่ยอย่างแรงอ่ะ ต้องเอา34ออกมาลองอ่ะเอาง่ายว่าคันนี้แดก34อ่ะ โอ้โหเชี่ย บ้าไปแล้วมันไปทำอะไรมา ไอ้คันนี้ไปทำอะไรมา แต่งเหรอแค่แต่งเหรอ อย่าบอกนะของแต่งมันหาย
สวัสดีครับลุง9 นาทีละครับ
ไอ้เหี้ยเอาดีๆ โอ้ยสัตว์ โอ้โหดูดิ เดี๋ยวเรา34มาก่อนหนึ่ง เฮ้ยทำไมรถไอ้เหี้ยแจ็คแรงจังอ่ะไอ้แจ็คทำไมรถมึงแรงจังอ่ะ
นี่คนเครื่องคิดเลขวะเนี่ยไอ้
ทำไมรถมึงแรงจังอ่ะ
1138
แรงครับไม่แรงไม่
ไหนลองมาลองกับรถกูดิ พากูไปพาวอ่ะ
เลยซ่อมเลยซ่อม
พากูไปพาวเดี๋ยวไอ้เซิร์ฟไปกูได้
ไม่มีไม่มีไม่มีแต่ของล้วน
ไอ้เหี้ยโคตรโกงอ่ะ
โหดจัดเลยเหรอ
เออ
ขอรีบ้างดิขอรีบ้างดิขอรีบ้างดิลุงขอรีขอรีดิขอรีบ้างดิขอรีบ้างดิ
รีอะไรอ่ะ
รีแล้วแต่ขอ
มันไม่ได้รีโหลดมันเอาไปแต่งมาไม่ใช่หรอกูไม่รู้อ่ะ
ไป remap ไป remap มายังไป remap มา
ไม่เพิ่งรีหรอมันรีสองรอบแล้วนะ
ใช่มันบอกว่าเพิ่งเสร็จเมื่อกี้เลยโอ้โห
โหเวอร์แบบเวอร์จัดอ่ะ
โอ้ของลุงอีกนะ
โอ้โหมึงลองเนี่ยกูจะไปเอา34มาแข่งเนี่ยไปพาวเลยเฮียอยากรู้ไอ้สัตว์34กูน่าจะโดนแดกอ่ะ
โอ้โดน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 
เนี่ยก็โดนอ่ะจรวดอ่ะไอ้เฮีย
โดนโดนแต่กลางกับปลายผมว่าน่าจะไม่กลืนกันไม่ลงว่ะ แต่ต้นมันแบบมันแรงมากเลยอ่ะ
ต้นกูน่าจะดีกว่า แต่ปลายกูน่าจะโดนแดกว่ะ
ลองดู โอ้เอ้ยยังไม่ซ่อมเลย
ซ่อมแล้วเออยังสีรถสวยปะกูไปแต่งมาใหม่
เออโคตรเฟี้ยวเลยอ่ะดำทอง รถผมจะวิ่ง230อยู่เลยลุงออดี้อ่ะ
ก็สมเป็น R50 อยู่ไอ้เหี้ย
ไป
หนึ่งรอก่อน แจ้งมา
ว่ายาวๆเลยแข่งกันได้เนี่ยเส้นเนี้ย
คุมมะลุง
ไหม
เดี๋ยวกูต้องไปดูของแต่งแล้วไอ้เหี้ย มันบอกมีคนบอกว่าคันนั้นมันไปแต่งใหม่อ่ะมันเลยแรง
อ๋อไม่แต่งทับปะหรอ
ใช่แต่งทับนับนะ
ลุงนับเลย
2 3
อุ้ย ลุงโดนลุงโดนลุงโดนอ้าวเอาใหม่เหรอ
เออกวกตัวก่อนแต่ต้นกูแรงกว่าพุ่งเลยอ่ะ1 2 3โอ้ แข่งเถอะไอ้เหี้ย300เนี่ยกูเหยียบ300เนี่ย เฮ้ยไปผมมาไปผมมา ไปผมมาไปผมมา ไปผมมาแหละ ไปมาไปมาไปไหลไปไหล ไปไหลกว่าจะไหลกว่าจะมารอบกว่าจะมาไอ้ที่ RB 26โทรไปลูกพ่อ RB 26มาขับสี่ตัดกำลังไหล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 ไอ้เฮียกำลังไหล กว่าจะมาไอ้สัตว์ ไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆไหลเรื่อยๆปลาไหลเรื่อยๆโอ้มึงโดนกูเนี่ยปลายอ่ะ
ค่อยตามว่ะ ปลายลุงอ่ะ เห็นป่ะลุงเห็นป่ะ
เอาใหม่ได้ใหม่
ค่อยจี้ค่อยจี้ค่อยจี้ตลอดเลย
1 2 3
ต้นมันได้
โอ้ต้นสู้ไม่ไหวว่ะเซิร์ฟ แต่ปลายกูมา เนี่ยอันเนี้ยถ้าระยะห่างประมาณเนี้ยมึงโดนปลายกู ขอเนินอ่ะขอเนินเนินนึงอ่ะน่าจะไหวอยู่ ไม่ห่างเลยอ่ะไอ้เหี้ย ปลายกูไหลต้นดีกว่า
ใช่ปลายลุงดีกว่า
ปลายกูดีกว่าปลายกูแดกแต่ต้นไหลเนี่ยถ้าเจอเนินอ่ะกูโดนเว้ยเห็นปะดูแม่งกระโดดเด
เนี่ยมาแล้วเนี่ย ใช่ปลายลุงกินเลย ใช่เหรอ
เออถ้าโดนถ้าเดิน เจออ่ะ
โอ้ลุงปลายโคตรไหลเลย
โอ้ยเฮียมึงดูเนินดิสัตว์เซิร์ฟ
เออ
ทีวีเนิร์ด
มึงดูเนินดิเฮียกูบอกแล้วว่าเนินกูโดนไอ้สัตว์ไอ้เฮียหายไปเลยอ่ะ
โอ้ย โคตรโกงเลยถ้าไปขับเส้นเลยเนี่ย
โกงเกิน ไอ้เฮีย
เส้นตรงบ้านเราอ่ะโอ้โห
สวัสดีค่ะ
โอ้โหเฮียอย่างโกง กูลองแต่งใหม่ดิเฮีย แต่งใหม่ก่อน กูไปลองแต่งใหม่ก่อนเซิร์ฟ ตอนนึงเคลือบแก้วแป๊บนึง
ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ให้ใครแต่งให้อ่ะมันแพงไปอ่ะดูที ให้นายกแต่งให้เหรอ เจอสีทองบ้างไหม
11 ปีแล้ว
สลิมจัดไอสัตว์ โคตรสลิมเหี้ย โอ้ยสีเขียวไอสัตว์โคตรแสบตา เนี่ยเริ่มสวยละ มันเอาให้ใครแต่งให้อ่ะไปเซิร์ฟไป บ้าน ไอ้เซิร์กมึงลองไล่กูดิมึงลองไล่กูให้ทันนะ
ได้ไป
ไหวปะ
ยังไม่ชินกับรถเอาใหม่ต้องขับเลย
รถมันดิบอะ รถมันแรง ไอ้แจ๊คเอารถไปทำอะไรมา
แจ็คลุงถาม
แต่ถ้าภาษาไม่ไหวเหมือนกันภาษาไทยกูว่ายอม มาสักคำถามมา
ไอ้แจ๊คเอารถไปทำอะไรมา
ของ
ไปแต่งเฉยๆ
ไทยตัวที่38
ไม่แต่ง
กอไก่พี่ กอไก่
อะไรนะครับ
ให้ใครแต่ง
ฮอนกฮูกพี่
ไอ้เหี้ยฮอนกฮูก
ใช่เหรอ
คิดนานดิ
ใช่ครับบอกว่า
ไอ้เหี้ยกูเพิ่งบอกอยู่ว่ากูไม่ไหวกับภาษาไทยไม่เอามาเล่นกูอีก แซดแซดแซดแม่งเลยมั่วแม่งเลยแซด โอ้ ไอ้ม่วงมึงไม่พูดมึงจะดูหล่อขึ้นเลยนะเมื่อกี้
รถแม่งดิฟจัดสัตว์ ผมว่าต้องเอารถผมไปโหลดว่ะ ไปดิ หมุนติ้ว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 เลยเชี่ย เชี่ยหลอกสวย หลอกสวยจ้า หลอกสวยจ้า ดูเลี้ยวนะ ดูดิเนี่ยรถผมแม่งเลี้ยวแบบเนี้ยไอ้เหี้ย เมื่อก่อนมันไม่เคยเป็นเว้ย เนี่ยถ้าเจอแบบเนี้ยเจอเลี้ยวแบบเนี้ยไอ้เหี้ยเลยเนี่ยถ้าเจอแบบเหินนิดนึงอ่ะ
ดีครับ
ชีวิตที่ลุงโพสต์กลับมาเป็นสีขาวใช่ครับกลับมาเป็นสีขาวเหมือนเดิมครับแล้วก็ทำเป็นรถหมก ทำเป็นรถหมก ทำเป็นหมกครับหมกแบบเผื่อแบบมีคนห้าวมาดันตูดอะไรประมาณนี้แล้วก็เหยียบหายเลยอะไรประมาณนี้350ม้าน่าจะสุดที่สุดในซีวิกแล้วที่จะเพิ่มม้าได้ขนาดนั้นนะ นอกจากไล่เบาเอาครับ ใครดันตูดก็โดนแดกหมดอะมาตรงมาแต่งก็มาเหอะเบนซ์หรือว่าอะไรอะโดนฟิวแดกหมดอะผมเคยโดนผมเคยไล่กับมาแต่งดูมาแต่งเดิมๆนะ คันที่ต๊อตติขับ ได้260ครับประมาณ260ซีผมอะ เฮ้ยเม้งเรียกเองให้หน่อยดิ
นะครับ
จะแต่งรถอ่ะ
โอเคครับเดี๋ยวเรียกให้เรื่องรถพอดี
ประมาณ260นะแจ่มวิ่งมั้งผมไม่กล้าวิ่งนะ น้าแจ่มขับ ไม่ผมไม่ได้ขับน้าแจ่มขับผมขับ220ขาผมก็สั่นแล้ว
กำลังมาครับลุง คุณโค
อันนี้มันมาแค่ดีของแต่งใช่ไหมครับ
เท่าไหร่อ่ะ
โอเคครับ รีไปถึงว่า รีจากไม่มีเป็นมีหรือว่าไปกลับเฉยๆเอาไปกลับไม่เสียครับ
ไปกลับ โอเค ไปกลับไม่ใส่เพิ่มนะมันมีเบรกมีโหลดไม่ได้ใส่อ่ะ
โอเคครับ
ซีวิกก่อนที่วิ่งใช่ครับซีวิกครับ ตัวที่ผมเป็นน่าจะไม่ผลิตแล้วปะถ้าจะไม่ผิดอ่ะของผมน่าจะไม่ผลิตแล้ว เจอได้หมดเอาจริงๆอ่ะ แต่ไม่เจอซูเปอร์คาร์นะ เอาง่ายๆว่าซีวิคคันนี้ตาม35ทันอ่ะ ตามทันอ่ะ คือหนีไม่ได้อ่ะ ไม่ใช่มันไม่ใช่หมายถึงทางตรงนะมีซึกแซกด้วย 34เหรอ34วิ่งแค่200ก็พอแล้ว34 34ผมไม่ได้แรง34ผมมาโดนซีวิกแดกด้วยซ้ำนะผมว่านะ34ผมมาโดนซีวิกแดกด้วย34มันประมาณ450มามั้งแต่ว่ามันเป็นเกียร์ออโต้มันไม่ใช่เครื่อง RB26 เชื่อในแก๊งแล้วก็เชื่อในเพื่อนแล้วก็บอกเชื่อในแบงก์กูเชื่อไม่เชื่อกูออกเดินทางตามโจรสัตว์โกดีโรเจอร์ อ้วนโอเวอร์
พร้อมจะชนและกูก็พร้อมปะทะ แพ้ไม่พร้อมพวกกูพร้อมชนะแค่ไม่กี่หมัดพวกมึงก็ลองสละและแก๊งไหนที่ว่าเจ๋งกูอยาก
ลองชะมัดเลยไอ้เหี้ย กูจะสัตว์กูนำว่าโอเวอร์เป็นควยอะไรไอ้สัตว์อยากมางัดเป็นพวกกูจัง ขอบคุณครับหล่อ วิ ได้ขับยาว ไอ้เหี้ยแอดมินขับรถเหี้ยอะไรของมันไว้สัตว์ เหมือนเดิมไอ้เหี้ย มีอะไรต่าง รู้สึกช้ากว่าเดิมเลยไอ้เหี้ย ไม่ต่าง วาย
อยากมีปัญหาเหรออยู่กันเฉยๆไม่เป็นสงสัยพวกมึงแม่งอยากไปหาหมอกูน็อกพวกมึงง่ายๆกูไม่จำเป็นจะต้องไปหาของโอเวอร์พวกกูกำชัยและฉลองติดเรื่องมาแล้วต้องสนองไอ้พวกขี้กากมึงอย่ามาหาสอนยิงเข้ากลางสบายที่อยากจะ
ล้อผมทำเป็นขอบ20ได้ป่าวะไอ้เนี่ย กูให้เอาไปใส่ของแต่งหรือมันถอดของแต่งกูออกไว้เหี้ย
ที่นี่คือแฟมิเลียสตรีมันคิดและดูดีกูท่องกันมาเท่าไหร่สัตว์สมองมันควรกินนายเชื่อไม่ใช่มาบอกว่า JK City ของมึงกูก็ฟังทั้งหมดไม่เชื่อมึงยอมไม่ดูดีไอ้บอกเจ้าของประเทศว่าทำเหี้ยอะไรก็ได้มันเป็นคำพูดของไอ้พวกลูกหมาที่เขาข้างว่าตน